นะครับโดยที่บ่มีงบประมาณของภาคราชการรองรับนะครับศูนย์นี้ก็
ครับสวัสดีครับชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลกเอามื้อนี้นายอำเภอมาซอยงานบุญกฐินผู้ซอยลงเด้อนี่
มีไว้สำหรับให้กับลูกหลานของ พวกเขาครับทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับ ที่หลงผิดหลงพลาดนะครับเสพยาแล้วมีอาการคลุ้มคลั่งนะครับเอะอะโวยวายอาละวาดนะท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับก็เข้าไประงับเหตุส่งโรงพยาบาล นะครับให้หมอดูแลรักษานะครับ และก็บ่หายดีนะครับ กลับมาสู่หมู่บ้านก็กลับไปเสพอีกนะครับก็กลายเป็นปัญหานะครับส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของพี่น้องในหมู่บ้าน นะครับทำให้พี่น้องเนี่ยเกิดความหวาดกลัวหวาดระแวงนะครับพวกเขาก็เลยได้ร่วมกันนะครับภายใต้ความคิดของอดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบอกให้ตั้งสถานที่นะครับเป็นที่พักฟื้นพักคอยสำหรับบุคคล เหล่านี้นะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็มีลูกหลานของพวกเขาที่หลงผิดหลงพลาดนะครับ ได้ไปร่วมกัน160กว่าหมู่บ้านนี่ประเมินออกไปแล้ว20เหลือ140นะครับ ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องใส่งบประมาณในการซื้อนะครับของ